ร้อย โอ้ กระดูกปอก โอ้ไปแล้วโอ้ย รุดซ้ำ กันแล้วครับผมซ้ายไปแล้วครับผม ดูสิโย ส่งโดนครับผม เรียบร้อยครับ สองงาน ตัวมันเห็นนั่นเองครับ ส่งโดนไหนจะว่า ปอเรียนนะครับผมเต็มปากเต็มคำครับผม นี่ครับ ใส่มันใหญ่ครับผม นี่ครับถือว่าใช้ตัวนี้ก็โอเคครับผม พาแถวบ้านครับ ขึ้นมาก็ใส่แบบนี้แหล้วครับผม กัดเขียดสดครับผม ครับ ส่งโดนหลายครับผม ว่าเขาเต็ม เต็มปากเลยครับนี่ครับ ตอนแรกคิดว่าสิบอด บ่อยู่หรอกครับผม นอนนิ่งเลยครับผมครับฝากผลงานเลยครับผม สายสดไม่อดตาย